ตู้น้ำเผือกน้ำของพี่เบี้ยว สวัสดีครับพ่อเบี้ยว สวัสดีครับพ่อเบี้ยว พ่อเบี้ยวได้ครบสูตร ตู้ด้วยเผือกด้วย <laughs> สวยด้วยโอ้ยสวยของเพิ่นอีหลีเด้นี่ควายแม่สาวงามงาม
ครับ
โอ้ยเผือกงามครับพี่น้องเนาะแต่ว่าตู้จังน้อยนะพี่น้องเนาะขวัญมงคลมีครบเลยเปิดไว้
เปิดไปสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันได้เพิ่นนอนเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นควายแม่สาวงามๆพี่น้องต้นโตดีเผือก ตู้พี่น้องตู้กาบินงามๆเพิ่นอ่ะขออนุญาตเบิร์ดสวัสดีครับพี่น้องบ้านสว่างชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้มาเบิ่งการซื้อขายควายเหลือเท่านี้แหละพี่น้องเนาะเหลือเท่านี้แหละควายมานแล้วเนาะลูกเนาะมานคักพูดอ่ะเพิ่นเอาไปส่งแล้วนะเพิ่นกำลังต่อรองเวียดบ่เอาไทยมาเอาบาดนี้ สวัสดีลูก ขออนุญาตได้อลูกเด้อขออนุญาตเบิ่งการต่อรองนำ จังได้ก็อย่าฝ่าวขายเดี๋ยวมันสิได้ขายอยู่ <laughs> ขายดีๆเนาะลูกเนาะมื้อนี้เนาะ พอได้ขายอยู่เหลืออยู่เท่านี้แหละเนาะเหลืออยู่สองตัวสองตัวเพิ่นก็กำลังเสียวอ่ะตัวนี้เท่าไหร่เฮาอยากได้เท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้เสียวน้ำเพิ่นสองหมื่นเพิ่นให้หมื่นแปด
สองหมื่นซื่อๆเนาะสองหมื่นซื่อๆตัวนี้เด้
เสียวสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นเอ็ดตัวนี้สามหมื่นเอ็ดเพิ่นว่าตัวนี้สองหมื่นแปด สองหมื่น สามหมื่นเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองไทยกับต่อรองเวียดก็มาต่อรอง ผู้ใดสิได้ระหว่างไทยกับเวียด ห้อยตามหมาแล้วบ่ทักทาย
แต่กำไรตัวละร้อยสองร้อยขาดทุนตัวละห้าหกร้อย
โอ้ย
มันเป็นตะยูได้กัน
โอ้ยมาเอาตัวนี้ไปเอากำไรนี่เออเออตัวนี้กำไรนี่งามงาม
มาแม่มาเอากระเจียว
เออ อืม อืมห้อยต่ำกำลังเบิง สามสิบเอ็ดอืม อืม เพิ่นกำลังเบิงอยู่พี่น้องควายเป็นตาสื่อเพิ่นแน่ <laughs> ห้อยต่ำไม้เจ้าหก <laughs> อ้วนดีควายอ้วนดี สามหนึ่ง สองหมื่นเพิ่นอยากได้สองตัวเพิ่นเหลืออยู่เท่านี้แหละเพิ่นว่า ห้อยไทยกับห้อยเวียดกำลัง ตั้งท่าอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้องผู้ใดสิได้ไปสองคนนี้ <laughs> อ่ะ มาเบิง ไทยกับเวียด ไทยกับเวียดมาเบิง
มันไปเรื่อยอ่ะ ลงทางมันไหวมันจุงเห็นมันเลยตัวนั้น นี่นี่นี่มันจุงเมื่อกี้กายตา
อ่ะ สามหนึ่งสองหนึ่งมาขออนุญาตเบอร์โทรก่อนลูก
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
สามสี่สามหนึ่ง
สามสี่สามหนึ่งเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้แต่ว่าบ่เหลือดอกเพิ่นกำลังวนอยู่เอาไปล่ะจักหน่อยเพิ่นกลับมาได้ขายแน่นอนล่ะลูกมื้อนี้ขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผมควายใหญ่ควายอ้วนคันอ้วนแนวนี้ได้ขายแน่นอนพี่น้องสามสิบเอ็ดมันเปิดไว้เป็นแม่สาวอยู่เนาะลูกเนาะเป็นแม่สาวอยู่ในพี่น้องแต่ว่าตัวนั้นคือสิแยกลูกมา ยี่สองหมื่นเพิ่นเปิดไว้สามหนึ่งอ้าว อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปเห็นพ่อเบี้ยวอยู่ทางพุ่นพี่น้องเนาะไปเบิ่งพ่อเบี้ยวไปหาพ่อเบี้ยวเนาะพี่น้องเนาะอ้าววนมาอีกแล้ว <laughs> วนมาอีกแล้ววนมาอีกแล้วเวียด มาเบิ่งควายตู้พ่อเบี้ยวตู้น้ำเผือกน้ำของเบี้ยว สวัสดีครับพ่อเบี้ยว สวัสดีครับพ่อเบี้ยวพ่อเบี้ยวได้ครบสูตร ตู้ด้วยเผือกด้วย <laughs> สวยด้วยโอ้ยสวยของเพิ่นอีหลีเด้นี่ควายแม่สาวงามงาม
ครับ
โอ้ยเผือกงามครับพี่น้องเนาะแต่ว่าตู้จังน้อยนะพี่น้องเนาะขวัญมงคลมีครบเลยเปิดไว้
เปิดไปสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพัน ในเพิ่นนอนเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นควายแม่สาวงามๆพี่น้องต้นโตดีเผือก ตู้พี่น้องตู้กาบินงามๆเพิ่นอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพ่อเบี้ยวเฮา
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สามเก้าเจ็ดแปดครับ
สามเก้าเจ็ดแปด
ครับ
เทิงเผือกเทิงตู้ครบวงจรควายมงคล
ครับ
ของพ่อเบี้ยวนี่มงคลเบิดพี่น้องเนาะเอาโทรมาต่อรองกันเพิ่นได้เอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ้าวขอบคุณหลายๆพ่อเบี้ยวมันมานครับผมพ่อเบี้ยวร้อย
ครับครับครับหาหมองขึ้นรถบ่ได้
โอ้เย่ โอ้ หลายเนาะรถหลายครับ อันนี้เพิ่นได้กันตัวใดเนาะเพิ่นกำลังจ่ายเงินกันเพิ่นได้กันอยู่ไสนอน มาเบิ่งเผือกสองตัวเผือกพี่น้องเนาะเผือกสองตัว
โอ้ยได้ตูดขี้ได้ไม่เคยขาย แปดเก้าพันเนี่ยมันได้ขึ้นมาได้สองนี่ก็ได้ไปอยู่
ได้กันแล้วบ่ลูก ยังอยู่ โอ้กำลังสิได้กันแล้วเผือกงามงามแม่ลูกกันบ่นี่โอ้เป็นแม่ลูกเผือกเป็นเพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะ มาเบิ่งควายงามเพิ่นอีกตัวนี้พี่น้องป๊าดควายงาม ควายงามเขาเปิดจังได
ผมเสียไปพอพันผมซื้อสี่หมื่นสี่
อู้ยพี่น้อง งามคักเนาะ ควายงามเพิ่น
งามในตลาด
เนาะเบิดเท่านี้แหละเนาะสี่สิบสี่เพิ่นได้ไปพี่น้อง โอ้สายดังเลยพี่น้องนี่ควายสายดังภูมิปัญญาภูมิพญาภูมิพญาพี่น้องเนาะโอ้ภูมิพญา ใหญ่ยาวงามฟันน้ำนมอยู่เนาะเอาเป็นพอขอพอขายพอพันเพิ่นได้ไปสี่สิบสี่ ผู้ดังงามงามกับควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะใหญ่ยาวงามตนโตดีพอขอกพอขายพอพันเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเนาะผู้ดาท้ายเพิ่นสุดยอดเลย โอ้ยจะเป็นเลี้ยงควายได้งาม <laughs> ผู้ดางามอีหลีพี่น้องเนาะงาม ข้างขาเพิ่นเอาไปเป็นพ่อขอกพ่อขายพ่อพันสุดยอดสุดยอด เอาไปบ้านใดล่ะครับ
ไปเมื่อวดีครับ
เมยว่าดีเนาะเพิ่นจะเอาไปเป็นเมยว่าดีเอาไปตั้งซื้อเอาเด้อ
ครับ
ตั้งซื้อม้วนๆเมยว่าดีเฮางามๆมันงามควายตัวนี้งาม สุดยอดสุดยอดต้นโตดีเลี้ยงดีครับ
ซื้อไปเซิ่งบ่ครับ
ครับ
เพิ่นซื้อไปผสมเพิ่นซื้อไปผสม
ไรนะครับ
ผมซื้อสี่หมื่นสี่
พ่อสื่อเนาะ พ่อสื่องาม
ตั้งชื่อไว้ก่อนเลยออมสิน
นั่น นั่นซื้อว่าออมสินเพิ่นว่าเพิ่นเสียไป
กินมาถือว่า
เออ
อยู่ในไม้เลย
มันในเมยเลยว่าซั่น
แถวนั้นละแถวปั๊มน้ำมันปตท
<laughs> เออ
เออบอลบอลคนละคุ้ม
ออมออมสินผู้น่ะเพิ่นตั้งซื้อไว้ออมสินน่ะพี่น้องคันผู้ใดอยู่แถบนั้นอนาคตเพิ่นพี่น้องเนาะเอาไปผสมได้เลยพี่น้องเนาะโอ้ เริ่มแล้วเริ่มแล้วโอเค เอามันหมาเด้อคำให้คุณเอาไปให้ได้คำให้คุณ
ห้าหกแม่
บรรยากาศการซื้อการขายควายมือนี้ ห้อยเอเที่ยวจนเมื่อยล่ะเที่ยวทรงควายจนเมื่อยแล้ว <laughs> อ่ะอย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะโซนสุดท้าย ห้อยโอ่งหมานบ่มื้อนี้ เข้าเจ้าคือว่ากันขายควายดีแท้มื้อนี้ เนาะขายดีกันเนาะโอ้ราคาก็ดีขายก็ดีควายอ่ะห้อยโอ่งกับหมานแล้วมาโซนสุดท้ายพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องมาชม คอกควายด้วยเนาะพี่น้องเนาะช่วงปิดคลิปพามาเบิ่งคอกงัวคอกควายเด้อพี่น้องเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแล้วก็เอามานี่พี่น้องเอามาไว้นี่อ่ะ พูดอ่ะเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นก็มาล้างมือได้บาดนี้ <laughs> พากันหมานแหละเด้นี่ซุ่มล้างมือนี่ <laughs> โอ้บ่ อ่ะยาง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 อีลาให้ไปในได้อลูกเด้อ เอ๊บ ให้ไปแน่ให้ไปแน่ให้ไปเอาไปขึ้นรถบ่เพิ่นจะเอาไปขึ้นรถพูดน่ะพี่น้องเบิ่ง งัวควายผูกใส่คอกไว้นี่คือได้ขายเด้อพี่น้องขายกันเกือบเบิดพี่น้องควายมื้อนี้ขายกันเกือบเบิดได้ขายดีพี่น้องเนาะพูดอ่ะมาเบิ่งควายพี่น้องป๊าดควาย พร้อมจะไปเวียดแล้วพี่น้องเนาะ พร้อมจะไปเวียดแล้วพี่น้องปุ้ย พร้อมจะไปเวียดเพิ่นก็มารับเงินอยู่นี่เด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็มารับเงินอยู่นี่มองรับเงินของของนั่นของนี่สีแดงสีส้มสีเขียวนี่คือใบซื้อขายกันพี่น้องเนาะซื้อขายกันแล้วมารับเงินเต็มคอกพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดเลยปุ้ย ทุกตัวล่ะบ่ลูกขายเบิดทุกตัวล่ะปุ้ยมันขายเบิดทุกตัวเลยพี่น้องมานคักมื้อนี้ขายควายดีคัก พี่น้องพูดน่ะเพิ่นเอามาเข้าคอก ยังซุ่มมืออ้วนอยู่อ่ะ พูดน่ะพี่น้องเบิ่งคอกควาย อุ้ยสุดยอดสุดยอดการซื้อการขายพี่น้องควายตลาดนัดบ้านหนองแกมื้อนี้คือคัก คือคักแห้ง อ่ะ เดี๋ยวอ้าวมาแล้วเฮา ได้กี่ตัว
ได้สามสิบ
ได้กี่ตัวแล้ว อุ้ยสามสิบแล้ว พูดอ่ะหลายข้างนอกไปเวียดหมดใช่ไหมนี่ โอ้ยางยางคอกยางอยู่ไหน นี่ว่าคอกนี้เลยบุ้ยเอาไปวันไหนนี่กลับวันไหน วันนี้เลยอ๋อกลับวันนี้เลยนี่ยางกลับเวียดเลยมื้อนี้เต็มเลยพี่น้องพูดอ่ะนี่ของคอกยางพี่น้องเนาะ ในหอยยางในห่างยางเพิ่นพี่น้องเนาะเต็มเลยพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดพูดอ่ะมารับเงินดิพี่น้องเพิ่นมารับเงินนำ อาเซียอาเฮียเพิ่นเอาไป มามางัวเป็นตาญาน งัวเป็นตาญานงัวเป็นตาญานไปไปโอ้ไปเพิ่นเอางัวไปขึ้นคอกโอ้ขึ้นรถไป ไปไปไปโอ้ไปไปลูกไปเป็นตาญานเป็นตาญาน <laughs> อ่ะ ไปไป เท่าไรนี่ตัวนี้ จักบาท โอ้เศร้าหกอ้วน อุ้ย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 เอาไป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 เพื่อนคอกควายพี่น้องเนาะเบิดเลยพี่น้อง ควายไทยมื้อนี้เหลือหน่อยพี่น้องเหลือบ่หลายแล้วเวียดเอาไปเบิดเลยพี่น้องเบิ่งทะเลควายในคอกเพิ่นพี่น้อง เหลือคอกล้นคอกพี่น้องล้นคอกออกมาพุ่นน่ะล้นคอกเวียดเอาไปเบิดปุ่นยางอยู่ทางในพุ่นน่ะ ยางอยู่ทางในไปเชกกำลังเชกควายอยู่ยางฮะ เชกควายขึ้นรถพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ นี่คือคอกหนึ่งเท่านี้ยังไปอีกคอกหนึ่งทางพี่พี่น้อง มาเบิ่งอีกคอกหนึ่งทางพี่พี่น้องบุ้ย อ่ะมาดูอีกหนึ่งคอกทางพี่พี่น้องเนาะ พูดอ่ะบุ้ย อันซุ่มนี่ไปไทยบ่นี่ <laughs> ความความเวียดคือกัน เวียดเวียดอีกโซนหนึ่งเนาะ เวียดอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะตัวนี้ เต็มพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องควายหลาย ผมมาถ่ายทำคอกให้เบิ่งว่าควายมันไปใส่เบิดมื้อนี้ตลาดนัดคือเบิด ควายอยู่ตลาดคือเบิดมาอยู่นี่พี่น้องเนาะอยู่คอกแล้วเต็มคอกเลยพี่น้องเนาะเต็มคอกเลยพูดอ่ะอ่ะไปเวียดแล้วไปเวียดแล้วพี่น้องควายไทยไปเวียด ไปหมดแล้วอ่ะไทยเอาไม่เบิ่งประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องโอ้ยเกือบเกือบเกือบอ่ะ คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นด้วยพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขกับเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิ้นกันสวัสดีครับ